ครับสวัสดีครับผมสมชายนะครับผมหุ้นส่วนบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปนะครับผมบริษัทของเราเป็นบริษัททำธุรกิจออนไลน์ครับผมเปิดเป็นโรงเรียนสอนขายออนไลน์เลยอยู่ที่กรุงเทพแถวรามอินทรากมที่สองนะครับผม ครับบริษัทของเราไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ขายตรงไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม ครับผมเป็นธุรกิจออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับสินค้าของเราเป็นอาหารเสริมด้านสุขภาพเกรดพรีเมียมมีสิบรายการครับผมเช่นวิตามินซีไฟเบอรี่กูตาช็อตซิปร็อกซิปดีคอลลาเจนดีเนี่ยโกโก้บูมไอซีเป็นต้นครับ ครับส่วนพรีเซนเตอร์ของเราเป็นดาราระดับแถวหน้าของเมืองไทยครับผมอย่างเช่นคุณโดมปกรณ์รำคุณบอยปกรณ์คุณป้องณวัฒน์คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์คุณพีพีกฤษฏ์ครับผมและอีกยังมีคุณกันกันตะถาวรครับผมที่เป็นผอ.ฝ่ายสื่อมวลชนการตลาดให้กับเราอีกนะครับ ครับท่านใดที่จะเคยขายออนไลน์มาก่อนหรือไม่เคยขายไม่ต้องกังวลครับผมเรามีระบบสอนขายให้มีเครื่องมือขายให้มีกลุ่มไลน์ในการ training ครับผมและที่สำคัญครับผมเรามีเว็บไซต์ให้แบบ Lazada Shopee เลยครับ ครับแต่เราจดโดเมนเป็นชื่อของตัวแทนให้เลยครับผมอย่างวันนี้คุณ A ก็จะเป็นคุณ A and icon com ครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็อ่านสั่งซื้อใส่ชื่อที่อยู่ตบัตรเครดิตสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินเองได้เลยครับ